สมบัติต่างๆนะคะก็เป็นไปได้ ตามเหตุและตามผลซึ่งไม่มีใครสามารถจะบังคับบัญชาได้เพราะว่าธรรมะเป็นอนัตตา
ครับ ยิ่งฟังก็ยิ่งเห็นคุณค่านะครับพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แม้แต่ในเรื่องของเมตตานะครับท่านอาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ชัดเจนมากเลยนะครับเมตตาไม่ใช่เรื่องแผ่ไม่ใช่เรื่องท่อง แต่เป็นเรื่องที่ต้องอบรมเจริญให้มีขึ้น ในชีวิตประจำวันนะครับขอยกตัวอย่าง เมื่อการสนทนาธรรมะที่มูลนิธิเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่านอาจารย์ก็ยกตัวอย่างกุศลธรรมที่ ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับท่านก็ตั้งเป็นคำถามนะครับว่า เห็นช้อนตกเห็นปากกาตกเห็นสิ่งของคนอื่นตก จะเก็บให้เขาหรือไม่หรือว่าจะปล่อยให้เขาเก็บเอง นี่นะครับ อกุศลธรรมไม่ปล่อยโอกาสให้เจริญกุศลนะครับแต่ถ้าเป็นปัญญาแล้วเห็นโทษของอกุศล ช่วยเหลือทันทีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีการช่วยเหลือถ้าหากว่ากุศลไม่เกิดก็จะเป็นโอกาสให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมะที่ละเอียดนะครับเพราะว่ากุศลนั้นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นจะเห็นประโยชน์ของกุศลธรรมเห็นประโยชน์ของความดีหรือไม่แม้เพียงเล็กน้อยแม้เพียงการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการอุทิศส่วนกุศลก็เป็นกุศลประการหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเป็นการเมื่อได้เจริญกุศลแล้วก็มีความปรารถนาดีที่จะให้ผู้อื่นได้รับรู้แล้วก็อนุโมทนานะครับอนุโมทนาก็คือการพลอยยินดีในกุศลที่ผู้อื่นได้กระทำนะครับทั้งผู้อุทิศและก็ผู้ที่อนุโมทนาต่างก็เป็นกุศลที่เกิดขึ้นที่เป็นไปในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงสภาพธรรมะที่เป็นกุศลธรรมแล้วนะครับก็ไม่พ้นไปจากจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นจิตฝ่ายดีและเจตสิกฝ่ายดีนะครับมีความไม่โลภมีความไม่โกรธมีความละอายมีความเกรงกลัวต่ออกุศลธรรมเป็นต้นนะครับทั้งหมดเป็นธรรมะที่ควรรู้ควรศึกษาให้เข้าใจอย่างแท้จริงเลยนะครับ
นับถือพระพุทธโดย เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน ก็จะพ้นทุกข์ได้ครับ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีทางที่จะพ้นครับ
ครับกราบเรียนท่านอาจารย์ได้ช่วยเพิ่มเติมในเรื่องของการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ต้องเป็นผู้ที่มีเหตุผลนะคะ เพราะว่าถ้า ไม่มีเหตุผลก็คือว่าไม่เข้าใจธรรมะเลย ว่าสิ่งที่มีจริงเกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่เป็นผลต้องมาจากเหตุถ้ามีความมั่นคงอย่างนี้นะคะก็ตรงกับที่ได้ทรงแสดงให้พุทธบริษัทได้เข้าใจความจริงซึ่งเป็นสัจธรรมว่า ทุกอย่างเป็นธรรมะซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของแล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครแต่ว่าสอนให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะเริ่มเกิดปัญญาของตัวเอง ที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกนะคะแม้ในพระธรรมที่ทรงแสดงแต่ว่าถ้าเราศึกษาเพียงผิวเผินเนี่ยค่ะเราก็เข้าใจผิดแล้วก็คิดว่า มีทางอื่นหรือมีหนทางอื่นนะคะโดยที่เป็นผู้ที่ไม่มั่นคงในเหตุและผล
ก็ต้องศึกษาธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าการที่จะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจริงๆนั้น ก็ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเข้าใจความจริง เข้าใจสิ่งที่มีจริงที่พระองค์ทรงแสดงนะครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งคนอดไม่ได้นะคะเพราะคุ้นเคยกันมาที่จะไม่รู้ก็คือคิดว่าคนอื่นจะช่วยได้หรือว่าขออะไรใครก็คงจะได้แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้จากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์นะคะคืออะไรคะ ให้แน่ๆแต่จะได้ จริงๆหรือเปล่า ให้แต่ว่าได้ไหมคะ คนที่รับเนี่ยได้หรือเปล่าแต่ผู้ให้ให้แน่นอนคือให้ความรู้ถูกความเห็นถูกความเข้าใจถูก ซึ่งจะทำให้ละความไม่รู้นะคะซึ่งเป็นเหตุของอกุศลธรรมทั้งหมด อกุศลธรรมทั้งหลายนะคะยังคงมีต่อไปอีกมากมายตราบใดที่ยังไม่มีความเข้าใจธรรมะว่าเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวพุทธนะคะพุทธบริษัทได้รับเป็นมรดกจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือคำสอนให้เกิดปัญญาของตนเอง พึ่งได้ไหมคะปัญญาของตนเอง หรือว่าพึ่งปัญญาของคนอื่นปัญญาของคนอื่นเป็นของคนอื่นค่ะปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปัญญาของพระสาวกก็เป็นของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและของพระสาวกจะเป็นของใครไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็ต้องทราบค่ะว่า สิ่งที่ได้รับ จากพระธรรมคำสอนนะคะในเมื่อมีโอกาสที่จะได้ก็คือได้เข้าใจพระธรรมคือความถูกต้องซึ่งเป็นปัญญา จะเอาปัญญาหรือว่าจะเอาอะไรคะ ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ว่าถ้ามาจากความทุจริตนะคะขณะนั้นจะไม่มีใครกล่าวถึงด้วยความชื่นชมยินดีเลย เพราะฉะนั้นเสียงต่างๆก็ต้องมาตามเหตุเหมือนกันเสียงนินทามาจากอะไรเสียงสรรเสริญมาจากอะไรและพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยให้แต่ละคนเนี่ยเกิดปัญญาความเห็นที่ถูกต้องในเหตุในผลอย่างละเอียดยิ่งค่ะ
มรดกที่ล้ำค่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบให้พุทธบริษัทก็คือพระธรรมนะครับ ความจริง พระองค์ทรงแสดงพระธรรมตลอด 45 พรรษานะครับ ซึ่งละเอียดลึกซึ้งมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษา ก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง ต้องอาศัยศรัทธา ต้องอาศัยการเห็นประโยชน์ จึงฟังจึงศึกษา เมื่อไม่ขาดการฟังไม่ขาดการศึกษา ความรู้ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับนะครับ อย่างเช่นในวันนี้บางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ฟังพระธรรมเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ก็ขอให้ได้ทราบนะครับว่าเพราะเป็นผู้สะสมศรัทธามาแล้วในอดีต จึงมีวันนี้ จึงมีโอกาสได้ฟังพระธรรมในวันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ไม่มีศรัทธาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงของพระธรรมจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆก็ไม่ฟังนะครับ อันนี้คือความต่าง แต่ว่าทุกท่านก็ มีศรัทธามาแล้วนะครับ สะสมเหตุที่ดีมาแล้ว จึงได้ฟังได้ศึกษา ได้สะสมสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิต ก็คือความรู้ความเข้าใจพระธรรม ซึ่งความรู้ความเข้าใจพระธรรมนี้เองนะครับ เป็นสิ่งที่สัตว์โลกขาดแคลนที่สุดนะครับ สิ่งที่สัตว์โลกขาดแคลนที่สุดก็คือปัญญา ความรู้ความเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้อง เพราะว่าสิ่งที่ เป็นความเจริญทางด้านวัตถุต่างๆนะครับ หรือว่าผู้ที่มีความรู้ความสามารถในทางโลกประการต่างๆนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ ขาดแคลนนะครับ เพราะว่ายังมีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนที่สุดก็คือความรู้ความเข้าใจธรรมะ ตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การมีโอกาสได้ฟังพระธรรมนั้นก็เป็นโอกาสที่มีค่า สำหรับชีวิตอย่างแท้จริงเลยนะครับ มีโอกาสได้สะสมปัญญาได้สะสมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในความเป็นจริงของสภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ เกิดเป็นคนนั้นดีแล้ว ดีกว่าเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิ แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ต้องเป็นคนดีและศึกษาพระธรรมให้เข้าใจครับท่านอาจารย์ครับ
ทุกคนไม่อยากไม่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ดี เพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะ และทุกคนก็อยากเป็นคนดี แต่บางคนหาทางไม่ได้ค่ะว่าจะเป็นคนดีได้อย่างไร เพราะว่าถ้าคิดเองเนี่ยเราก็ดีอย่างธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราดีกันนะคะ แต่ถ้าเราได้ศึกษามีความเข้าใจพระธรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าความดีเกิดเพิ่มขึ้นได้อีกหลายทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ก็คือปัญญาที่สามารถที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในสภาพธรรมะ ทุกคนได้ทราบเรื่องของเหตุกับผลนะคะ กุศล ย่อมนำมาซึ่งกุศลวิบาก กุศลที่ได้ทำแล้วนะคะ ผลคือเกิดมาดี เห็นดี ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสดีนะคะ ตามควรแก่เหตุที่ได้กระทำ แต่ว่านะคะกำไรมีหรือเปล่า หรือว่าเสมอตัวกับ เมื่อเหตุเป็นเท่านี้ ผลก็เป็นเท่านี้ แต่กำไรคือปัญญา ถ้ากุศลใดก็ตามนะคะที่ประกอบด้วยปัญญาให้ผลเหมือนเดิมค่ะคือว่ากุศลก็ต้องนำมาซึ่งผลที่ดีแต่สิ่งที่เพิ่มก็คือความเห็นถูกความเข้าใจถูกซึ่ง จะเห็นได้นะคะว่าความต่างกันของกุศลซึ่งเป็นเหตุทำให้ผลต่างกันทำไมบางคนเกิดมาปัญญาอ่อน บางคนเกิดมาก็พิกลพิการต่างๆบ้าใบ้บอดหนวกที่ใช้คำในพระไตรปิฎกนะคะก็คือผู้ที่ ไม่ได้มีความสามารถที่จะฟังและเข้าใจสิ่งที่กำลังฟังได้ถูกต้องนี่ก็คือเป็นผู้ที่บกพร่องในเรื่องของสติปัญญาเพราะว่าปฏิสนธิจิตไม่ประกอบด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นจึงจำแนกคนให้หลากหลายนะคะเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ก็ต่างกันทั้ง การที่เป็นคนพิการหรือว่าการเป็นคนที่มีทุกอย่างนะคะทรัพย์สมบัติเงินทองแต่ไม่มีปัญญา และบางคนก็ตามควรแก่กรรมที่ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ก็มีฐานะความเป็นอยู่ตามควรแก่กรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ทั้งขัดสนมากก็มีขัดสนน้อยก็มีมั่งมีมากก็มีมั่งมีน้อยก็มีนะคะแต่ก็สามารถที่จะมีปัญญาได้เพราะเหตุว่าปัญญาเนี่ยค่ะก็คือผลของกรรมที่ประกอบด้วยปัญญา ถ้าใครต้องการที่จะมีปัญญาเพียงหวังแต่ว่าไม่มีเหตุปัญญาก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะที่ได้มีโอกาสฟังพระธรรมความเข้าใจแม้ธรรมะคืออะไรและเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะเนี่ยค่ะก็เริ่มที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยเมื่อได้ฟังไม่ว่าที่ไหนก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่ากำลังเป็นธรรมะหรือเปล่าที่กำลังฟังหรือเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ได้พูดถึงสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นความจริงแท้นะคะซึ่งถึงที่สุดคือเป็นปรมัตถธรรมแล้วก็เป็นอภิธรรมด้วยถ้าเหตุประกอบด้วยปัญญาถ้าเกิดอีกนะคะก็จะเป็นผู้ที่สะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกเมื่อได้มีโอกาสได้เฝ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่าสังสารวัฏนี่อีกยาวนานมากเพราะฉะนั้นเมื่อเพียงได้ฟังพระธรรมนะคะการสะสมการคุ้นเคยต่อความเข้าใจธรรมะก็จะเป็นเหตุให้มีศรัทธาเพิ่มขึ้นและได้ฟังพระธรรมจากพระโอษฐ์และก็มีความเข้าใจและเห็นประโยชน์และสามารถที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงซึ่งเป็นอริยสัจธรรมได้เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงวันนั้นก็ต้องมีการตั้งต้นค่ะและการตั้งต้นนี่ก็ไม่ใช่ไปหวังผลนะคะว่าเราอยากจะให้มีมากๆวันนี้พรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะต้องเป็นไปตามควรกับความจริงว่าอกุศลที่สะสมมาเนี่ยค่ะเปรียบประมาณไม่ได้เลยว่ามากมายแค่ไหน ถ้าศึกษา จิตที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะกับจิตที่ได้ยินในขณะนี้ดูเหมือนเกิดพร้อมกันแต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะระหว่างจิตเห็นกับจิตได้ยินเนี่ยมีจิตอื่นขั้นหลายขณะรวมทั้งอกุศลจิตด้วย
เมื่อกล่าวถึงเมตตาแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงนะครับ เป็นสภาพจิตที่อ่อนโยน ปรารถนาดี มีความเป็นมิตร หรือความเป็นเพื่อนแก่บุคคลอื่น อย่างจริงใจนะครับ ส่วนในเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลนะครับ ทุกคนเมื่อมีปัจจัยให้กุศลจิตเกิดนะครับ ก็ทำความดี แต่การที่จะให้บุคคลอื่นนะครับ มีส่วนในความดีที่เราได้ทำแล้ว ก็ต่อเมื่อเราได้กล่าวเพื่อให้ผู้อื่นนะครับ มีจิตโสมนัสยินดี และอนุโมทนาในส่วนกุศลซึ่งเราได้กระทำแล้ว จึงเป็นการอุทิศส่วนกุศลนะครับ ซึ่งการจะอุทิศส่วนกุศลได้นะครับ ก็ต้องด้วยเมตตานั่นเองนะครับ และนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดในรายการของเราในวันนี้ครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอเชิญได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้นะครับ หรือทางเว็บไซต์ www.dhammahome.com ครับ และในตอนนี้นะครับมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ได้จัดตั้งชมรมบ้านธรรมะมสพขึ้นมานะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำกิจกรรมที่เป็นความดี และศึกษาพระธรรม ให้มีความเข้าใจพระธรรมถูกต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกดังกล่าว ก็ขอเชิญได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ครับ และทุกครั้งที่มีการจัดการสนทนาธรรมนอกสถานที่นะครับ มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทมนตรีทรานสปอร์ตคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ในการเอื้อเฟื้อยานพาหนะ เพื่อขนย้ายอุปกรณ์ในการบันทึกเทปดังกล่าวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณและอนุโมทนามาณโอกาสนี้ด้วยครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เนื่องจากในช่วงสนทนาที่ผ่านมานะครับ ได้มีการกล่าวถึงการพึ่งพระรัตนตรัยนะครับ ซึ่งแต่ละท่านจะได้ตรวจสอบตนเองตามความเป็นจริงนะครับ ว่ามีความจริงใจในการพึ่งพระรัตนตรัยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นธรรมะเตือนใจก่อนจบรายการในวันนี้ การพึ่งพระรัตนตรัยที่แท้จริง ก็ด้วยการศึกษาพระธรรม อบรมปัญญา เพื่อน้อมประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสนั่นเองครับ วันนี้ผมธนากร นรวชิรโยธินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।